สำหรับวันนี้ครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับ 11 line up ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยเดี๋ยวมาดูว่ามีใครบ้างนะครับผู้รักษาประตูเป็นบายินดีครับส่วนตำแหน่งแนวรับเนี่ยเล่น 3-4-2-1 นะครับก็นำมาโดยลุคชอครับมาสราอุยเดลิกครับมีเดียโกลีออนคาเซมิโร่คอยเยอร์ครับแล้วก็อมัดดิยาโลขณะที่ข้างหน้าครับมีมาเตสคุนย่าครับบรูโน่เฟร์นันเดสแล้วก็ชิโดโอบีมาตินนั่นเองครับขณะที่ทางฝั่งของลีสเนี่ยนะครับมีผู้รักษาประตูเป็นดาโลนะครับแล้วก็มาในระบบ 4-2-3-1 นะครับมีโบเกิลไบรัมครับแล้วก็โรดอนรวมไปถึงจาก้าไบโจครับแล้วก็ตรงกลางครับอัมปาดูกรูอีฟกอนโต้ครับธนากะนี่มาจากคาวาซากิฟอนตาเล่แล้วก็ดุสเซนดอร์ฟนะครับแฮร์ริสันครับรวมไปถึงข้างหน้าเนมเบชชานั่นเองครับนี่คือ line up สำหรับทั้ง2ทีมนะครับและสำหรับเกมนี้นะครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็ลงสนามมาในชุดสีขาวแล้วครับก็นำโดยตัวที่บอกไปเนี่ยแหละครับคุณย่าออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก็อยากจะเห็นฟอร์มนะว่าเอาจริงเนี่ยแมนยูจะเล่นแบบไหนยังไงก็เล่นเป็นตัวต่ำกว่านิดนึงนะแต่ว่าตัวรุกอื่นๆเนี่ยถ้ามีเข้ามาเสริมอย่างเอ็มบวยโม่อย่างเงี้ยที่เข้ามาเนี่ยน่าจะสนุกแหละแต่ว่าเกมนี้ยังไม่ได้เล่นนะ แต่คือว่าต้องบอกครับว่าเกมในช่วงแรกเนี่ยมันอึดอัดอึดอัดนะครับไม่ได้เปิดเกมมากเน้นครองบอลส่งไปส่งมานะครับก็ยังไม่ได้มีแบบลูกหวือหวาอะไรขนาดนั้นเป็นตามจังหวะฟุตบอลแล้วกันนะครับส่วนเกมรับเนี่ยก็ประมาณว่ายืนคุมโซนนะครับแล้วก็พยายามจะตั้งโซนหากว่าเจาะเข้ามาก็โลกันไปทีละฝั่งฝั่งซ้ายทีขวาทีอย่างเงี้ยนะครับเรียกได้ว่าเน้นรัดกุมนะครับนี่คือเกมแรกก็ยังไม่ได้มีอะไรเสียหายนะเอาจริงๆก็พยายามที่จะดูเชิงกันมากกว่านะครับเกมแรกๆอาจจะยังไม่ได้ใช้พละกำลังในการสปรินต์ 100% อาจจะมีอาการบาดเจ็บได้นะครับก็เน้นจังหวะถ้าหากว่าทำได้ก็ทำถ้าทำไม่ได้ก็เซตกันก่อนส่วนจังหวะเกมรุกเนี่ยจะไปทั้งแผงนะครับถ้ามีจังหวะก็พยายามจะเติมขึ้นไปแล้วทิ้ง ชิโดบีเนี่ยไว้ข้างหน้านะครับส่วนคุณย่านี่ก็ถอยมาต่ำนิดนึงนะครับส่วนตัวผู้เล่นคนอื่นเนี่ยพยายามจะเอาลงมาแต่ไม่ได้ต่ำมากพยายามจะมาหาบอลนะครับแล้วพลิกขึ้นหน้าสิ่งหนึ่งเลยที่เห็นจากคุณย่ามาเล่นให้กับแมนยูแล้วมันเปลี่ยนแปลงแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้มีนั่นก็คือเรื่องของการพลิกฟุตบอลขึ้นหน้านั่นเองนะครับเพราะว่าคนอื่นๆเนี่ยบางทีเนี่ยได้บอลเสร็จปุ๊บขึ้นหน้าไม่ได้เอ้าหันหลังกลับคืนมาแต่เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าคุณย่าเนี่ยเวลาได้บอลปุ๊บพลิกเลยขึ้นหน้ามองข้างหน้าหาซ้ายหาขวามีใครไหมคือจนผู้บรรยายต่างประเทศเนี่ยนะครับของแมนยูเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าเป็น vision ที่ดีมุมมองที่ดีพยายามที่จะสร้างจังหวะในการเข้าทำหาโอกาสให้ได้ไม่ใช่ว่าคืนหลังอย่างเดียวนะครับอย่างจังหวะนี้เนี่ยก็มีโอกาสในการสร้างเกมรุกประมาณสักนาทีที่30 กว่าๆแล้วเนี่ยนะครับลีออนครับให้มาที่ชิโดบีไม่ได้ล้ำหน้านะจังหวะนี้เนี่ยแทงมาให้ครับแล้วก็พลิกเลย แต่มุมมันน้อยมากแต่พอจังหวะนี้มันไม่มีใครอยู่ด้านหน้าผมว่ามันก็ยิงก็ได้ลุ้นอยู่นะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าโอกาสก็ไม่ได้มีมากขนาดนั้นนะแล้วก็ผู้เล่นในแนวรุกของแมนยูก็น้อยไปนิดนึงแล้วก็ยิงไปผู้รักษาประตูเซฟจะซ้ำก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในจังหวะนี้นะครับหลังจากนั้นมาต่อครับอันเนี้ยลูกนี้มันมาจากจังหวะของคุณย่าที่จ่ายออกไปนะครับแล้วทำให้แมนยูเนี่ยสร้างเกมได้ถือว่าเป็นจังหวะจ่ายด้วยนะครับถ้าทำประตูได้นี่มีส่วนร่วมเลยนะแล้วก็จ่ายออกไปทางด้านขวาแล้วก็ไหลต่อให้กับอามัดดิยาโลได้โอกาสยิงแต่มุมก็ไม่มีเหมือนกับชิโรบีลูกเมื่อกี้มันไม่มีมุมมันไม่รู้จะยิงยังไงนะครับแล้วกองหลังลีดส์เขาก็เข้ามาปิดก็นั่นแหละครับยิงออกไปแบบไม่มีหางเสือเท่าไหร่เกมรุกยังไม่ลงตัวนะคือถ้าดูแล้วยังไม่ได้สอดประสานกันแล้วก็เอาเด็กๆลงด้วยผมว่าถ้าถึงช่วงแข่งจริงเนี่ยคงจะต้องเน้นแล้วก็ทำให้มันเฉียบคมกว่านี้ดูให้มันมีทรงกว่านี้อันนี้ยังคลำคลำกันอยู่ยังคลำคลำกันอยู่นะครับส่วนจังหวะที่แทงทะลุมาตรงเนี้ยโอ้ยโดนด่าเลยต้องบอกครับชิโดบีโดนด่าครับเพราะว่าอะไรครับผู้บรรยายต่างประเทศบอกว่าเขาทำกันมาสวยแล้วเข้าใจว่าเป็นสัญชาตญาณกองหน้าแต่ถ้าใครอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าต้องให้เขาอารมณ์ประมาณว่าเชียร์คุณย่าอยากให้คุณย่ายิงถ้าคุณย่ายิงนี่โอ้โหถือว่าเปิดตัวดีเลยนะ เนี่ยจังหวะแทงขึ้นมาปุ๊บตรงนี้นะครับแล้วหลุดขึ้นมาทางด้านขวาน่าจะเป็นอมัดแล้วหักข้อกลับมาตรงกลางครับไอ้ตรงนี้แหละที่เป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงนะครับพอได้มาทำดีทุกอย่างแล้วนะชิโดบีดีทุกอย่างพลิกหมุนกลับมาจะยิงแล้วมุมมันไม่มีแล้วตัวเองก็บอลเลยแล้วคุณย่าอยู่ด้านหลังอะคือถ้าคุณย่ายิงลูกเนี้ยได้ขวาผมว่าปั่นโค้งๆหรือว่ากดเนี่ยเลี่ยนๆอาจจะเข้าได้เลยนะ ภาพก็จับมาเลยครับโอ้ไอ้หนูเอ้ยลูกนี้ปล่อยนะพี่ได้เกิดแล้วอารมณ์ประมาณนั้นนะครับสุดท้ายไม่ได้นะแล้วก็จะมีลูกของคาเซมิโร่นะครับที่ขึ้นมาทางด้านข้างแล้วตัดคอสกลับเข้ามาหรือจะยิงเนี่ยแหละแต่บอลชนคานครับจะซ้ำก็ไม่ได้อะไรนะครับก็จบครึ่งแรกเสมอกันไป 0-0 จืดๆอยู่ครับจืดๆอยู่ยังไม่ได้มีอะไรให้เห็นมากแต่พอเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยมันมีบางจังหวะเหมือนจะโดนไงนะครับมันมีบางจังหวะเนี่ยเหมือนจะโดนแต่ดีผู้รักษาประตูเนี่ยเซฟเอาไว้ถึง2ครั้ง2ครากันเลยทีเดียวนะครับโอ้คือออกทรงป่วนๆนิดหน่อยในช่วงครึ่งเวลาหลังแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวด้วยนะอาจจะเป็นที่สภาพร่างกายของผู้เล่นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอาจจะยังไม่ได้ดีมากก็ได้นะครับเพราะว่าเปลี่ยนเอาทอมฮีตันลงมาเนี่ยทอมฮีตันช่วยเซฟไว้ได้2ทีนะครับเอาไมนูนะครับอูกาเต้แม็กไกวเฮเว่นโยโรดาโลดอกูเมาส์นะครับ มันตาโต้นะครับฮอยลุนคือเปลี่ยนแทบยกแผงอยู่แล้วนะครับคือบอลอุ่นเครื่องมันก็เนี่ยแหละครับให้โอกาสนักเตะ ทุกคนได้ลงสนามแล้วก็สัมผัสเกมแต่มันก็แลกมาด้วยความสัมพันธ์ในเกมหรือว่าจังหวะในการร่วมเล่นนะครับก็ถือว่าตอนนี้ก็ต้องมาดูกันอีกครึ่งหนึ่งว่าผู้เล่นชุด2เนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรครับซึ่งภาพรวมเนี่ยเอาจริงๆนะครับในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยโอ้โหคือรูปเกมเนี่ยไม่ใช่ว่าจะดีเดย์อะไรเลยนะแล้วต้องขอบคุณนะนอกจากจังหวะที่ทอมฮีตันเนี่ยช่วยเซฟนะครับหลายทีนะครับต้องบอกว่าหลายทีซึ่งไม่ใช่เซฟชนิดที่ว่าแบบเอ้ยโอเคเซฟง่ายๆเป็นเซฟจ่อๆแล้วยิงดีด้วยนะครับคือความผิดพลาดในแนวรับของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยยังมีให้เห็นแบบชัดเจนนะครับซึ่งถ้าหากว่าไปเกิดขึ้นในฤดูกาลเนี่ยคงจะต้องบอกได้ว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงสำหรับฟอร์มการเล่นแบบนี้แต่ว่านี่มันเป็นแค่นัดแรกไงครับมันก็อาจจะยังปล่อยผ่านไปได้มันก็ยังดูว่าเนี่ยมันยังไม่ได้เข้าที่เข้าทางมากนักแต่ทรงนี้มันคือทรงที่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยไม่ได้อยากเห็นว่าทีมของตัวเองเนี่ยเล่นแบบไหนอย่างไรหรือว่าเล่นแบบนี้นะครับคือสิ่งที่คาดหวังกันว่าเฮ้ยการเริ่มต้นซีซั่นใหม่ของ อาโมริมควรที่จะมีสีสันและก็ควรที่จะมีความหวือหวามากกว่านี้การจบสกอร์ไม่ใช่ว่าอึดอัดมากเกินไปนะครับถึงแม้ว่าจะมีโอกาสเยอะแต่สุดท้ายยังไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้นะครับแต่จังหวะสวยๆมีนะไม่ใช่ไม่มีครับแต่จังหวะจะโดนก็มีเหมือนกันนะฮะไอช่วงต้นครึ่งหลังนี่เกือบจะโดนเนี่ยโอ้ยลุ้นเลยเพราะว่าถ้าหากว่าแพ้ในช่วงอุ่นเครื่องเยอะๆเนี่ยความมั่นใจมันไม่เหลือครับอ่ะแต่แมนยูช่วงท้ายของครึ่งหลังเนี่ยก็มีอูกาเต้มาลองยิงไกลดูโอกาสมันไม่ได้เยอะมากนะครับทุกท่านนะคือลองยิงไกลดูแล้วก็บอลไม่ได้มีความแรงมากไม่ได้เล่นทางมากมันก็ง่ายสำหรับเมสซี่เย่และก็มีจังหวะช่วงท้ายเลยนาทีที่ 81 82 เนี่ยนะโอ้โหอูกาเต้เดี๋ยวเปิดมาอย่างสวยอะครับแล้วดอกูอยู่ซ้ายตอนแรกจะไปล้มเอาจุดโทษโอ้โหถ้าเอาจริงมีพื้นที่มีเวลาแล้วก็แบบมันโอกาสชัดๆเลยนะครับแต่ด้วยความที่นั่นแหละฮะไม่ได้คมมากล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ให้นอนรอแป๊บหนึ่งแล้วกลับขึ้นมายิงโอ้โห ดีครับแม่ถ้าหากว่าเข้าไปลูกนี้เนี่ยลีดก็ช็อกเหมือนกันนะโดนช่วงท้ายเล่นไม่ได้ดีมากกว่านะครับแต่ว่าสุดท้ายมีประตูก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยดูรูปทรงเกมนี้แล้วคงจะต้องปรับอีกเยอะจริงๆนะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับจบเกมเสมอกันไป 0-0 อย่าลืมให้กำลังใจติดตามมาได้ครับโดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ